ความคิดเท่ากับพลังงานจริงหรือ คุณเชื่อไหมคะว่า แค่ความคิดของเราก็สามารถเปลี่ยนพลังงานรอบตัวได้ ฟังดูเหมือนเรื่องเหนือธรรมชาติใช่ไหม แต่วันนี้เราอยากชวนคุณลองฟังให้จบ เพราะสิ่งที่เราคิดมันไม่ได้แค่ลอยอยู่ในหัว แต่มันส่งผลถึงทุกอย่างในชีวิตเรา ทั้งสุขภาพ งาน ความสัมพันธ์ และแม้แต่โอกาสที่เข้ามาในชีวิต แล้วคุณจะรู้ว่าความคิดของเรานี่แหละ คือพลังงานรูปแบบหนึ่งที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล เคยสังเกตไหมคะ เวลาคุณคิดเรื่องดีๆ รู้สึกขอบคุณ หรือมีความหวัง ร่างกายจะเบา อกจะโล่ง หายใจได้เต็มปอด แต่พอคิดเรื่องแย่ๆ โกรธ เศร้า หรือกลัว หัวใจจะเต้นแรง มือเย็น หายใจติดขัด ทั้งหมดนี้คือพลังงานของความคิดที่ส่งผลต่อร่างกายเราทันที แบบไม่ต้องรอเวลาเลย นักวิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วนะคะว่า ความคิดแต่ละแบบมีคลื่นสมองที่ต่างกัน ตอนที่เรามีความสุข สมองจะปล่อยคลื่นแอลฟา คลื่นเบต้าในจังหวะที่สมดุล ทำให้เราคิดชัด ตัดสินใจดี มีแรงทำสิ่งใหม่ๆ แต่ตอนที่เราเครียด สมองจะปล่อยคลื่นเดลต้าสั่งร่างกายเข้าสู่โหมดเอาตัวรอด หัวใจจะเต้นแรง กล้ามเนื้อเกร็ง สมองส่วนคิดหยุดทำงาน แล้วเราก็จะทำพลาดเหมือนชีวิตถูกขังในวงโคจรเดิม เราเคยเห็นคนคนหนึ่งนะคะ เขาเป็นพนักงานธรรมดาที่รู้สึกว่าชีวิตมันตัน ทุกวันเขาตื่นมาด้วยความคิดเดียวคือเบื่อ วันนี้คงเหมือนเดิมอีกแล้ว แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ งานก็ไม่มีอะไรใหม่ เจ้านายไม่เห็นคุณค่า เงินก็ไม่พอใช้ เพราะพลังงานที่เขาส่งออกไปคือพลังงานของความเบื่อ โลกภายนอกเลยตอบกลับมาด้วยความน่าเบื่อเหมือนกัน แต่วันหนึ่งเขาเปลี่ยนค่ะ เขาเริ่มจากพูดกับตัวเองทุกเช้าว่า ฉันยังมีโอกาสอีกเยอะ แค่คำนี้เปลี่ยนพลังในตัวเขาทั้งหมด เขายืดตัวขึ้น ยิ้มมากขึ้น ทำงานโดยไม่ต้องมีใครบอก สามเดือนผ่านไป เขาได้รับโอกาสเลื่อนตำแหน่ง และเขาพูดกับเราด้วยประโยคเดียวที่เราจำได้จนวันนี้ ผมไม่ได้เปลี่ยนงาน แต่ผมเปลี่ยนพลังของตัวเองครับ ฟังดีๆนะคะ ความคิดของคุณคือแม่เหล็กที่ดึงดูดทุกอย่างเข้ามาในชีวิต คุณคิดยังไง คุณจะรู้สึกแบบนั้น คุณรู้สึกยังไง คุณจะลงมือแบบนั้น และคุณลงมือแบบไหน คุณจะได้ผลลัพธ์แบบนั้น มันคือวงจรพลังงานที่เริ่มจากข้างในหัวของคุณ ถ้าคุณคิดว่าฉันไม่มีค่า พลังงานคุณจะส่งออกเป็นการยอมแพ้ แต่ถ้าคุณคิดว่าฉันกำลังเติบโต พลังงานคุณจะเปลี่ยนเป็นแรงขับเคลื่อน และเชื่อเถอะค่ะ จักรวาลจะตอบสนองต่อพลังงานของคุณเสมอ เวลาคุณคิดลบ สมองจะหลั่งสารคอร์ติซอลทำให้ร่างกายรู้สึกหมดแรง แต่เมื่อคุณคิดบวก สมองจะหลั่งโดปามีน เซโรโทนิน ฮอร์โมนแห่งความสุข ซึ่งจะทำให้คุณรู้สึกมีพลังโดยไม่ต้องมีเหตุผลเลย เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนชีวิตไม่ต้องเริ่มที่เงิน ไม่ต้องเริ่มที่โอกาส แต่ต้องเริ่มที่ความคิดในหัวของคุณก่อน เราเคยรู้จักแม่ค้าคนหนึ่ง แม่ค้าขายข้าวแกงหน้าปากซอยเล็กๆ ทุกวันฝนตก แดดออก ลูกค้าน้อย แต่เธอจะพูดทุกวันว่าวันนี้ต้องมีคนดีๆผ่านมาซื้อแน่เลย แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ วันไหนที่เธอยิ้ม ลูกค้าก็มา วันไหนที่เธอหงุดหงิด ร้านเงียบทั้งวัน พลังงานในใจเรามันสื่อออกมาผ่านสายตา เสียง น้ำเสียง และท่าทางโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยค่ะ คุณไม่ต้องรอให้โลกเปลี่ยน เพราะพอคุณเปลี่ยนความคิด โลกทั้งใบจะเริ่มเปลี่ยนตามคุณ จากคนที่มองเห็นแต่ปัญหา คุณจะเริ่มมองเห็นทางออก จากคนที่เคยเหนื่อยกับทุกอย่าง คุณจะเริ่มมีแรงอีกครั้ง เพราะคุณไม่ใช่เหยื่อของสถานการณ์ คุณคือผู้สร้างพลังงานของชีวิตตัวเอง พลังงานนั้นอยู่ในตัวคุณมาตลอด แค่คุณต้องเชื่อก่อนว่าคุณมีมันจริงๆ เราอยากให้คุณลองฝึกง่ายๆนะคะ ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา ก่อนหยิบมือถือ ก่อนคิดถึงปัญหาใดๆ ให้พูดกับตัวเองเบาๆว่า วันนี้ฉันจะส่งพลังงานดีๆออกไป แค่ประโยคเดียวนี้จะเปลี่ยนทั้งวันของคุณ และเมื่อคุณทำซ้ำ มันจะเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณได้ เพราะสุดท้ายแล้วความคิดของคุณคือพลังงานที่สร้างโลกของคุณอยู่ทุกวัน ทุกสิ่งที่คุณคิดกำลังกลายเป็นสิ่งที่คุณมีชีวิตอยู่กับมัน ฝากกดติดตามช่องพลังแห่งความคิด เพื่อไม่พลาดพลังงานบวกดีๆที่จะเปลี่ยนวันของคุณให้มีไฟอีกครั้ง เพราะสุดท้ายแล้ว ความคิดของคุณคือพลังงานที่สร้างโลกของคุณอยู่ทุกวัน ทุกสิ่งที่คุณคิดกำลังกลายเป็นสิ่งที่คุณมีชีวิตอยู่กับมัน กดติดตามช่องพลังแห่งความคิด เพื่อไม่พลาดพลังบวกดีๆที่จะเปลี่ยนวันของคุณให้มีไฟอีกครั้ง